นอกจากหลวงพ่อคูณเนี่ยท่านจะเด่นดังในเรื่องแบบนี้นะแต่ว่าท่านเนี่ยไม่ได้ใช้ความเด่นดังในเรื่องแบบนี้เนี่ยในการสะสมเอกลาภหลวงพ่อคูณเนี่ย เชื่อไหมฮะว่าคนเนี่ยหลั่งไหลหลั่งไหลกันมาทำบุญกับท่าน แต่ท่านนำเงินเหล่านั้นนะไปสร้างสาธารณประโยชน์มากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงเรียน ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลนะครับหรือสาธารณประโยชน์อื่นๆหลวงพ่อคูณไม่เคยเก็บไว้กับตัวนะแม้แต่ร่างกายของท่านเองวาระสุดท้ายเนี่ยหลวงพ่อคูณเนี่ยท่านก็บริจาคร่างกายเนี่ยท่านให้เป็นความรู้เป็นอาจารย์ใหญ่นะให้กับนักศึกษาแพทย์นะนี่คือคุณงามความดีของท่านนะในคลิปนี้เนี่ยผมจะขอขยายนะเรื่องเกี่ยวกับตะกรุดโทนนะที่ทางคุณคัชพงศ์เนี่ยนะครับส่งมาให้ทำการถอดว่าเออหลวงพ่อคูณเนี่ยท่านท่านลงอะไรไว้บ้างนะครับซึ่งตะกรุดโทนเนี่ยหลายท่านอาจจะแบบมองข้ามไปไปเล่นเหรียญแพงๆกันนะแต่ว่าตะกรุดโทนเนี่ยก็ต้องบอกไว้เลยว่าก็เป็นอีกวัตถุมงคลหนึ่งที่น่าสะสมเหมือนกันนะครับมีแฟนเพจท่านหนึ่งนะอีกท่านนะไม่ใช่คุณคัชพงศ์นะเคยส่งตะกรุดโทนมาให้ผมแล้วนะครับหลวงพ่อคูณเนี่ยผมก็ยังเก็บรักษาไว้นะเป็นน้ำใจนะว่าเออก็นับถือหลวงพ่อคูณเหมือนกันในวันนี้เนี่ยก็ขออาราธนาคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายนะครับได้แก่พ่อคงวัฒโนหัดใหญ่นะครับหลวงพ่อคูณปริสุทธโธวัดบ้านไร่จงมาเป็นประจักษ์พยานนะฮะหากใครนำความรู้นี้เอาไปใช้ในทางที่เป็นกุศลใช้ในทางที่เป็นประโยชน์ก็ขอมีความเจริญรุ่งเรืองหากใครนำความรู้นี้ไปใช้ในทางอกุศลไปใช้ในการปลอมแปลงวัตถุมงคลไปใช้ในการเอาเปรียบเอารัดคนอื่นขอให้คนนั้นไม่สามารถใช้วิชาใดและแพ้ภัยตนเองด้วยเถิดสาธุ